มีดยืมมาจากมิสเตอร์เจ้านายนะครับ ขอบคุณมากเลยที่สนับสนุนให้มีรีวิวนี้ ตัวนี้เป็นมีดที่มีการดัดแปลงเปลี่ยนอะไหล่ชิ้นส่วนนะครับ แล้วก็มีการใช้งานนะครับมาบ้างแล้ว ตัวนี้จะอยู่ใน playlist Spyderco กับ Maintenance นะครับ เพราะว่ามีดเล่มนี้เป็นมีดที่มีการเปลี่ยนจากเดิมนะครับ ซึ่งหน้าตาเดิมเป็นยังไง เดี๋ยวผมจะมาเทียบให้ดู Base หรือว่าตัวตั้งต้นคือ spyderco para 3 Version cpm S สี่สิบห้า VN นะครับ เป็นใบน่าจะเป็นสี Stone Wash แล้วก็เอามาทำ acid washed ที่ใบทำ Stone Wash ซ้ำอีกทีหนึ่งนะครับผม ตัวสเกลนะครับในตัวนี้ที่ใส่มาก็เป็นคาร์บอนไฟเบอร์สี turquoise สีฟ้านะครับ บางคนเรียก cyan ซึ่งก็จะเป็นคาร์บอนไฟเบอร์ที่มีลายลวดลายแบบนี้นะครับ พี่ๆลองสังเกตดู จะเห็นว่ามีชั้นของใยคาร์บอนที่ซ้อนกัน และมีสีฟ้าน้ำเงินสลับกันไปกับสีเทาดำนะครับ ตลอดช่วงของสเกลเลย ซึ่งเป็นสเกลแต่งนะครับ น่าจะเป็นของรัสเซีย ชื่อยี่ห้อผมจำไม่ได้นะครับ แต่ราคาเท่าที่สืบทราบน่าจะประมาณ เจ็ดสิบ กว่าดอลลาร์นะครับ ถึง แปดสิบ ดอลลาร์ ถ้าคิดเป็นเงินไทยก็น่าจะประมาณ สามพัน กว่าบาทนะครับ ยังไม่รวมค่าส่งและภาษีนำเข้า ซึ่งเขาก็จะออกแบบมาเป็นลักษณะคือ ตัวด้ามเนี่ยเขาจะมีการยกร่องตรงนี้ขึ้นมานะครับ เป็นสัน ฮาร์ดแวร์ก็เป็นฮาร์ดแวร์เดิมนะครับ ซึ่งเป็นสเตนเลส มีตัว spacer โครงสร้างเดิมยังคงอยู่ ตัว lanyard ring ก็เหมือนเดิมนะครับ ใช้อันเดิมได้เลย ส่วนระบบการพกพานะครับ ตัวนี้เปลี่ยนเป็นคลิปของ Lynch Northwest นะครับ หรือว่า เอ็ม เอ็กซ์ จี เป็นไทเทเนียมขนาดใหญ่กว้างขึ้น แบบ Deep Carry มากขึ้นกว่าเดิมนะครับ แล้วก็ระบบล็อกยังคงเป็น compression lock เหมือนเดิม ถ้าใครที่เคยดูรีวิว Spyderco ในช่องเยอะมากๆแล้วนะครับ ก็จะเห็นว่า Para สาม กับ Para Military สอง ผมจะรีวิวบ่อยๆ แล้วก็เยอะมากเลยนะครับ การกางมีดเล่มนี้ก็คือดันตัว thumb stud นะครับ ตรงนี้ที่เป็นรูนะครับ ดันขึ้นแบบนี้ หรือว่าจะเป็นการใช้นิ้วค่อยๆดันลักษณะนี้ก็ได้นะครับ การ flick ก็ทำได้ด้วยสะดวกดีนะครับ ตัวมีดก็จะมาในลักษณะเป็นมีด everyday carry นะครับ มีดพับมีดพกที่มีการดัดแปลงชิ้นส่วนค่อนข้างเยอะเลย ส่วนของใบก็จะเป็นลักษณะคือเป็น clip point นะครับ โดยมีลายกันลื่นหรือว่า jimping ตรง liner ด้านในที่เป็นสแตนเลสอยู่เหนือ compression lock bar ตรงนี้ มีลายตรงสันมีดด้วยนะครับ ก็เป็นลายกันลื่นใช้ control สันใบ รูก็จะเป็นรูขนาด สิบสี่ มม แล้วก็ผิวโลหะใบก็จะเป็น cpm s สี่สิบห้า VN นะครับ เป็น stainless steel เกรดสูง ทนการเสียดสีสูง รักษาคมดี มีความเหนียวและมีความแข็งที่เหมาะสมด้วย ส่วนผิวมีดจะมีการใช้กรดนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าเขาใช้น้ำยากัดปริ้นหรือว่าใช้น้ำยากรดอะไรนะครับ นำไปแช่หลายชั่วโมงข้ามวันแบบนี้นะครับ แล้วก็เอาขึ้นมาเสร็จแล้วก็ล้างทำความสะอาด แล้วก็ไปทำ stone wash ผิวเขาก็จะมีลักษณะเป็นผิวขูดขีดแบบนี้นะครับ ซึ่งจริงๆก็คือจะเป็นการกัดกร่อนที่ผิวนั่นเอง จะเห็นว่าเป็นรอยขูดขีดที่ผิวเต็มไปหมดเลยนะครับ ซึ่งบางคนก็จะชอบเพราะว่ามันดูดิบดีนะครับ ทั้งสองฝั่งเลย ตรงนี้จะเป็น mark ของผู้ออกแบบนะครับ S A L ส่วนฝั่งนี้เป็น Eric ก็ตัว C ตัว E นะครับ Eric Graser กับ Sal Glesser เป็นพ่อกับลูกผู้ก่อตั้งและเจ้าของผู้บริหาร Spyderco ผลิตในเมืองโกลเด้นรัฐโคโลราโด ประเทศสหรัฐอเมริกา และผลิต Earth ก็คือที่โลกนั่นเองนะครับ Grinding เป็น full flat grind ก็ทำให้การสไลด์ตัดหั่นผ่านทำได้สะดวก ส่วนด้านหน้าจะมี finger choil นะครับที่สามารถจะวางพักนิ้วในลักษณะนี้ได้สะดวกด้วยนะครับในการ control มีดจับด้านหลังแล้วก็จับ reverse แบบนี้นะครับ เพราะมีดเล่มนี้เป็น tactical everyday carry นะครับขนาดที่เล็กลงกว่า Para Military ทู นะครับ การพับเก็บก็บีบ compression lock ตรงนี้นะครับใบมีดก็จะถูกพับกลับเข้ามาทันที การกางทำได้สะดวกมากนะครับ แล้วมีดเองก็มีการ resharp หรือการลับคมใหม่แล้วด้วยนะครับ โอเค เรามาลองชั่งน้ำหนักวัดขนาดกันดูนะครับ มีดเมื่อเปลี่ยนสเกลแล้วก็มีการทำบางอย่างกับมีดแล้วนะครับ น้ำหนักจะเหลือเท่าไหร่มาลองดูนะพอเปลี่ยนคลิปกับเป็นสเกล น้ำหนักมีดหนัก เก้าสิบหก กรัมนะครับ ถ้าลองเปรียบเทียบกับรุ่นปกติ อันนี้เป็นเวอร์ชันก่อนนะครับ เป็น cpm S สามสิบ V นะ ยังไม่ใช่ S สามสิบ ห้า VN ก็คือจะสังเกตดูว่าใบเขาก็จะมีลักษณะการลับคมที่ต่างไปนิดนึงนะ จะเห็นว่าคมมันจะมีการเว้าๆเรียวๆนะครับมากขึ้นในขณะที่รุ่นก่อนจะเป็นคมเต็มๆนะครับ แล้วใบก็ยังเป็นซาตินเงาๆแบบนี้ ในรุ่นใหม่ที่เป็น เอส สี่สิบห้า VN ที่เป็นใบซาใบเงาไม่เคลือบจะเป็น Stone Wash แล้วนะครับ ด้ามหน้าตาก็จะเปลี่ยนไป เราลองมาชั่งตัวนี้กันดูว่าน้ำหนักเท่าไหร่นะครับตะกี้ เก้าสิบหก อันนี้ เก้าสิบหก เหมือนกันนะครับ น้ำหนักก็ไม่ได้ต่างจากเดิมมาก ไม่ว่าจะเป็น จี สิบ หรือเป็น carbon fiber นะครับ แล้วคลิปด้วยนะครับ ก็ถือว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงนะครับ เป็นการอัปเกรด หรือว่าบางคนเรียกว่าการแต่ง tune up มีดนะครับ ที่ทำให้มีดดูต่างออกไปจากเดิม ความยาวโดยรวมทั้งหมดอยู่ที่ประมาณ เจ็ดจุดสาม นิ้ว หรือ สิบแปดจุดห้า เซนติเมตร ความยาวใบราวๆ สาม นิ้วนะครับ สองจุดเจ็ด สองจุดแปด นิ้ว สองจุดเก้า นิ้วนะ หรือว่า เจ็ดจุดสอง มิลลิเมตรนะครับ แล้วก็ด้ามเมื่อพับอยู่ น่าจะอยู่ที่ราวๆ สี่จุดสาม นิ้วนะครับ ก็เป็นมีด custom นะครับ เปลี่ยนด้าม เปลี่ยนคลิป ทำ stone wash แล้วก็เป็น black wash acid wash นะครับที่ใบ ซึ่งก็ดูดีขึ้นนะครับ ดูต่างออกไปจากเดิมค่อนข้างมากเลยนะ ก็แล้วแต่ใครชอบ ด้ามก็จะมีความมนโค้งบริเวณด้านข้างนะครับ จับแล้วก็จะรู้สึกสบายมือขึ้นด้วย เท่ขึ้นซิ่งขึ้นนะครับ ก็เป็นความชอบของเจ้าของที่มีการดัดแปลงเปลี่ยนชิ้นส่วนนะครับ แล้วมีการแก้ไข ลักษณะทางกายภาพบางส่วนของมีดไปนะครับ ถ้าใครสนใจวิธีทำ acid wash stone wash แบบนี้เดี๋ยวผมค่อยหาข้อมูลมาให้ เบื้องต้นผมเคยทำ wash ไปแล้วนะครับทำกลัดกัดกรดไปแล้วแต่ใช้น้ำส้มสายชูนะครับ vinegar wash ไปดูใน maintenance ได้นะครับ ซี ที เอส Maxamet นะครับอันนั้นก็ลองดูแล้วกันนะครับ นี่คือ Spyderco Para ทรี แต่งนะครับ รายละเอียดของแต่งเดี๋ยวผมจะให้ลิงก์ไว้ใต้คลิป ราคาก็ไปดูกันได้เลยนะครับ base ตัวนี้น่าจะประมาณ หกพัน ปลายๆ ถ้าเป็นรุ่นธรรมดาแบบนี้นะครับ ที่ยังไม่ทำอะไร แต่ถ้าเปลี่ยนแบบนี้แล้วก็น่าจะเกือบหมื่นหรือเป็นหมื่นเลยนะครับ ขอบคุณครับ แล้วเจอกันใหม่episode หน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีและยินดีมากที่เข้ามาคอมเมนต์กันนะครับ HEBI RAIDEN out.